เอ้ย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เมื่อไหร่จะถึงวันที่5วะ หรือว่าฉันไม่ต้องรอวันที่5วันนี้4 โมงฉันอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ เอ้ย4 โมงพอดีเลย โถ่ย ผิดไปตัวนึงอีกแล้วทำไมฉันไม่เคยชนะมันบ้างเลยวะ
ไงตี น่าเศร้าเชียว โดนกินอีกแล้วสิเนี่ยหึ
ก็ใช่นี่ครับคุณปอ แต่ผมไม่ยอมแพ้นะครับ ถ้าเงินผมออกแล้วผมจะไปลุยใหม่งวดหน้าค่อยว่ากันครับ
นี่ตี ทำอะไรอ่ะก็เผื่อใจเอาไว้บ้างนะไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมาก เดี๋ยวดวงดีอ่ะมันก็ถูกเองแหละ
ตุ๊กตา ทำไมจะมาไม่โทรมาก่อนนะ
ฉันโทรมาพี่ก็ไม่รับสาย ฉันจะมาขอเงินซื้อมือถือเครื่องใหม่ เครื่องเก่าหน้าจอมันแตกแล้ว
หน้าจอแตก แล้วมันยังใช้ได้ไหม ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนไม่มีเงินแน่หรอก
แล้วพี่เอาเงินไปไหนหมด ค่าบ้านก็ติดเขามาแล้วตั้ง2 เดือน เขามาทวงเช้าทวงเย็นเนี่ย ฉันอายเขานะพี่
เออคุณคะ พอดีว่าในร้านมีลูกค้าค่ะไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคงจะเป็นเจ้าของร้านสินะคะ พอดีว่าฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กับแฟนฉันนะคะ ฉันอยากจะรู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาเอาเงินเดือนไปไหนหมด ถึงไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านกับค่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉัน เครื่องหนึ่งแค่ไม่กี่พันเอง
นี่ตุ๊กตา กลับห้องไปก่อนไปมีอะไรค่อยคุยกันที่ห้อง
ไม่รู้ล่ะ ถ้าวันนี้พี่ไม่มีคำตอบให้ฉัน เราได้มีปัญหากันแน่ๆ
คือคุณฟางครับ ผมขอโทษคุณฟางด้วยนะครับที่แฟนผมเข้ามาโดยพลการ เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวผมกลับห้องไปผมเคลียร์กับแฟนผมเองครับจะไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเด็ดขาดเลย ขอตัวกันนะครับ
ฟัง ฉันว่า ปัญหามันจะเริ่มบานปลายไปใหญ่โตแล้วนะแบบเนี้ย
นั่นนะสิ ฉันเองก็เห็นด้วยนะ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้วไอ้เรื่องปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองแบบเนี้ย มันทำให้ครอบครัวแตกแยกกันไปหลายครอบครัวแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันไปแบบนี้ไม่แน่วันหนึ่งมันอาจจะลุกลามกลายไปเป็นปัญหาที่ร้านของเราก็ได้นะ
อืมนั่นสิ แล้ว แบบนี้เราจะทำไงกันดีอะ
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ฉันน่ะมีลูกพี่ลูกน้องคนนึง พี่ของฉันเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ กับการให้คำปรึกษาไอ้เรื่องพวกเนี้ย ฉันว่าฉันให้เขามาช่วยดีกว่า เดี๋ยวโทรหาเลย ฮัลโหลพี่มิ้นฟางเองนะ พี่มิ้นพี่มิ้นเข้ามาหาฟางที่ร้านหน่อยสิวันนี้แล้วก็ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวฟางรออยู่ที่ร้านนี่แหละ ค่ะ เรียบร้อย แหมพี่มิ้นมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ฉันอยู่แถวนี้
อ๋อปอ นี่พี่มิ้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันที่ฉันเล่าให้ฟัง
อ๋อสวัสดีครับพี่มิ้น
สวัสดีจ้ะ แล้วที่เรียกมาเนี่ยมีเรื่องอะไรสิ
คือ เรื่องอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเลย ตีอ่ะเขาดีนะครับเขาขยันเขาดีอะครับแต่เขาติดอยู่อย่างเดียวคือเรื่องนี้แหละครับ
ถ้าเรื่องเนี้ยไม่ต้องห่วงพี่มีแผน คือนะ
พี่มิ้นมันจะดีเหรอ
ดีเชื่อพี่
เรียกฉันมามีธุระอะไรคะ
คืออย่างนี้นะที่เราเรียกเธอมาเราอยากคุยเรื่องแฟนของเธอคุณตีน่ะเห็นว่าเงินไม่พอใช้หรอ
เรื่องนั้นฉันก็คุยกับพี่ตีหลายรอบแล้ว แต่ถึงจะบอกไปเขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิม เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่เหลือเงินกลับไปใช้ที่บ้านเลย
เรื่องนั้นน่ะฉันเข้าใจคุณนะคะ แต่ฉันแค่อยากให้คุณใจเย็นไม่อยากให้คุณมาตัดสินปัญหาหรือว่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะ
คุณลองมาเป็นฉันดูสิคะ ถ้าคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย คนที่คุณรักอยู่ด้วยรับผิดชอบอนาคตของคุณไม่ได้ เป็นคุณ คุณจะอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่จ้าฉันน่ะเข้าใจนะแต่ฟางเขาก็บอกแล้วนี่ว่าเขาจะช่วยแก้ปัญหานี้ให้
ไม่รู้ละค่ะ ฉันจะลองให้โอกาสพี่ติเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเขายังไม่ปรับปรุงตัวเนี่ย ฉันไม่อยู่ด้วยแน่นอน
พี่มิ้น
หืม
นี่มันเย็นแล้วนะร้านจะปิดแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ
อีกแป๊บนึงรีบไล่ไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเช็คยอดเงินในบัญชีอ่ะปรากฏว่าเงินหายไป3,000
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงฟางนี่เช็คดีหรือยัง
เช็คดีแล้วเช็คหลายรอบแล้วด้วย
ปกติแล้วเรื่องเงินน่ะนอกจากเธอมีใครดูอีกไหม
ก็มีนะพี่มิ้นก็ตีนั่นแหละปกติอ่ะตีจะเป็นคนเก็บแล้วก็คอยรวบรวมแล้วก็ส่งให้ฉันอีกที
หรือว่า ไม่นะ อย่าให้มันเป็นอย่างที่ฉันคิดเลย
ต้องเรียกคุยแหละ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่าเปล่าครั้งนี้มันเสียหายแค่นี้ครั้งต่อไปมันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้
ก็จริงนะพี่มิ้น เอองั้นฟางเดี๋ยว เรียกตีเข้ามาคุยเลยดีกว่า เออ ไม่ต้องแล้ว ฟังเลย
คุณฟางคุณปอครับ พอดีเมื่อวานผมทำบัญชีแล้วมันวุ่นวายนิดนึงอะฮะ ผมเลยลืมโอนเงินที่อยู่ในอีกบัญชีหนึ่งไปรวมกันยอดมันเลยน่าจะหายไป3,000คือผมขอโทษนะครับผมลืมจริงๆอะมันวุ่นวาย
พี่ตี ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ไหนพี่บอกพี่จะเอาเงินไปให้ฉันซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ไง แล้วไหนล่ะเงิน
เราคุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอตุ๊กตา ว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่เงินพี่ออกเงินพี่ออกพรุ่งนี้
แน่ใจเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่เบิกเงินเดือนล่วงหน้าไปหมดแล้วเหรอ
ฟาง ที่ร้านนี่ให้เบิกเงินล่วงหน้าด้วยเหรอเนี่ย
ก็มีบ้างอะพี่มิ้นบางทีที่เงินเดือนยังไม่ออกใช่ไหมแล้วพนักงานอยากได้นู่นได้นี่แบบฉุกเฉินก็เลยให้เขาเบิกไปล่วงหน้าก่อนอะ
พี่ตีเขาไม่ได้เบิกไปใช้จ่ายซื้อนู่นซื้อนี่ล่วงหน้าอะไรหรอกค่ะ เขาเอาไปเล่นการพนันหมดต่างหาก
นี่ จริงหรือเปล่าเนี่ยตี
เออ จริงครับคุณปอ แต่ว่ามันเป็นช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ผมตั้งใจว่าจะทิ้งทวนครั้งสุดท้ายแล้วก็ เลิกอย่างเด็ดขาดนะครับ
เลิกเด็ดขาด พี่ใช้คำว่าเด็ดขาดมากี่ครั้งแล้วล่ะ
แต่ตุ๊กตา รอบนี้พี่ตั้งใจจะเลิกจริงๆนะ
เอาเป็นว่าฉันจะไม่เชื่อพี่อีกต่อไปแล้ว ก่อนที่พี่จะเลิกการพนันเนี่ย ฉันขอเลิกกับพี่ก่อนก็แล้วกัน
ใจเย็นๆก่อนไหมคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน คุณตีเองเขาก็บอกแล้วนี่ว่าเขาจะเลิกอย่างจริงจังอะ
ใช่ตุ๊กตาเธอไม่นึกถึงความดีที่ตีเขาเคยทำไว้บ้างเลยเหรอ
นั่นสิ นี่ก็คบกันมา กี่ปีแล้วนะตี
7 ปีครับคุณปอ
คุณปอคะ ฉันเสียเวลาอยู่กับพี่ตีมาแล้ว7 ปี ถ้าฉันยังทนอยู่ต่อ ฉันอาจจะเสียเวลาไปอีก10 ปีหรือ20 ปีโดยที่ไม่มีอนาคตอะไรเลยก็ได้ ฉันไม่อยากเสี่ยงแล้วค่ะ
แต่ตุ๊กตา ครั้งนี้พี่พูดจริงนะว่าพี่จะเลิกอ่ะพี่ไม่โกหกแล้วพี่รักตุ๊กตานะอย่าทิ้งพี่เลย
พอทีพี่ตี ชาติเนี่ยเราอย่าได้มาเจอกันอีกเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันขอถือโอกาสนี้ เปิดตัวแฟนใหม่ฉันเลยก็แล้วกัน นี่พี่พีแฟนใหม่ของฉัน ไปกันเถอะค่ะพี่พี
ตา นี่7 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้มีค่าเท่ากับศูนย์แล้วเหรอ คุณตาจะรู้บ้างไหมอะ ที่พี่คอยซื้อหวย ที่พี่ปั่นสล็อตก็เพราะว่าพี่อยากรวยและให้ตุ๊กตาได้อยู่แต่สุขสบายอะ แต่พี่คงจะเลือกทางผิดสินะ ถ้าพี่รู้ว่าพี่เล่นการพนันแล้วพี่ต้องเสียคนที่สำคัญในชีวิตไปแบบเนี้ย พี่ไม่เล่นตั้งแต่แรกแล้ว
ตอนเนี้ยเธอเห็นคุณค่าของตุ๊กตาแล้วใช่ไหมล่ะตี
ใช่ครับ ตอนนี้ผมยอมแลกอะไรก็ได้อะ แม้กระทั่งชีวิตของผม ขอแค่ ให้เขากลับมาหาผม
ฟางว่าไง
ถ้าเกิดว่านายรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็คิดได้แล้วจริงๆอ่ะ งั้นก็ ตุ๊กตา
พี่ตี ให้เมื่อพี่คิดได้แล้วงั้น ฉันไม่ทิ้งพี่ไปก็ได้
จริงเหรอตุ๊กตา แต่
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยผม งงไปหมดแล้วอะไรกันครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณปอ พอดีว่า ฉันกับฟางวางแผนร่วมกับตุ๊กตาเนี่ยเพื่อลองใจคุณตีเขาว่าระหว่างการพนันกับตุ๊กตาคุณตีเขาจะเลือกอะไร
ใช่ แล้วแผนเนี้ยก็ถูกคิดขึ้นมาจากมันสมองอันร้ายกาจของพี่สาวฉันเอง
ไม่ชมใช่ปะ
โอ้โหโห พี่มิ้น แผนพี่นี่ต้มผมซะเปื่อยกลายเป็นไก่ต้มน้ำปลาเลยนะครับเนี่ย
ตอนแรกฉันก็จะไม่เอาด้วยหรอกค่ะ แต่ว่า มันจะดีเหรอคะ คุณฟาง คุณมิ้น ถ้าเกิดว่าพี่ตีจับได้ขึ้นมา ฉันต้องซวยแน่ๆเลย
โธ่คุณฟางคุณมิ้น นี่เล่นเหมือนเกินไปหรือเปล่าครับแบบนี้ผม หมดเรี่ยวหมดแรงเลยครับ
เอาตีถ้าไม่ทำแบบเนี้ยแล้วจะสำนึกเหรอ การพนันออนไลน์อ่ะมันไม่ทำให้ใครรวยหรอกนะบ้านแตกมานักต่อนักแล้ว
ใช่ แล้วพวกฉันเองอ่ะก็อยากให้นายกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเป็นคนใหม่ได้แล้ว เพราะว่านายเองอ่ะก็เป็นคนที่ขยันคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ไอ้เรื่องเสี่ยงโชคอ่ะมันไม่ผิดหรอกนะแต่ก็เอาแค่พอดีก็แล้วกันอย่าให้มันมากจนเกินไปจนเสียอนาคตแบบเนี้ย
ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าการพนันมันไม่เคยทำให้ใครรวยเลย ผม จะเลิกอย่างเด็ดขาดจริงๆครับ แล้ว ผมก็ดีใจด้วยครับที่เรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นน่ะ แต่เดี๋ยวนะ แล้วผู้ชายคนที่ตุ๊กตาบอกว่าเป็นแฟนตุ๊กตา
อ๋อ นั่นน่ะ พี่พีเขาขายอาหารตามสั่งอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ คุณมิ้นขอให้เขามาร่วมแสดงด้วย
โอ้โห นี่ผมชักวันๆแล้วเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผมไม่ทำอะไรฟางแล้วฟางไปขอคำปรึกษาโหดๆจากพี่เนี่ยผมแย่แน่เลยนะเนี่ย
นี่ปอพี่สาวฉันคนเนี้ยยังมีอะไรที่คาดไม่ถึงอีกเยอะเลยนะไอ้เรื่องเนี้ยมันแค่น้ำจิ้ม
ถูกต้อง ถ้าวันไหนเธอทำไม่ดีกับน้องสาวฉันนะ
มันจะไม่มีวันนั้นหรอก แต่ถึงมันจะมีเนี่ยนะ ผมก็เจอแบบนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันแหละ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณมิตรแท้โลเคชั่นที่ให้ใช้สถานที่ Hobby House Cafe และขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทะเล้นฟิล์มด้วยค่ะ